สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งนะฮะกับ Anime Planet นะครับโอ้โห
อืม
ต้องบอกว่าช่วงนี้นี่กระแสของอนิเมะก็กับดาบพิฆาตอสูรนะฮะ
ครับ
ตอนนี้ตัวเรื่องเนี่ยดำเนินมาถึงภาคหมู่บ้านช่างตีดาบแล้วสำหรับอนิเมะ
เออ
นะครับผมเราก็จะได้เห็นเขาเรียกว่าอะไรเดียพลังหลายๆพลังอาจใช้คำว่าปราณแหละ
เออ
เพราะพลังหลักๆในเรื่องนี้เขาจะคือใช้คำว่าปราณวันนี้เราก็เลยจะแบบมาคุยกันว่า ปราณทั้งหมดในเรื่อง
มันมีกี่รูปแบบบ้าง
ถูกต้องอะไรยังไงบ้างนะฮะไม่รู้จำกันได้หรือเปล่า
เออ ใช่
นะฮะปราณก็อันนี้พูดตามตรงก็คือมันเป็นพลังของฝั่งมนุษย์เนาะ
ฝั่งนักล่าอสูรแล้วกันคือนักล่าอสูรเขาจะมีการเล่าเรื่องเล่าว่า
อืม
วิธีการฟันดาบแล้วเนี่ยมันอยู่ที่กระบวนการการหายใจแล้วก็เป็นแบบฟันขึ้นมาเป็นลักษณะแบบท่าต่างๆฟันแบบรูปแบบเหมือนน้ำ
อ่า อืม ครับ
ลมไฟไฟฟ้าอะไรก็ว่าไปแต่
อ่า
พวกเอฟเฟกต์ต่างๆเนี่ยคือในเรื่องอ่ะโดยทั่วไปอ่ะพวกนักล่าอสูรระดับต่ำแล้วกัน
อืม
เหมือนเขาไปเรียนมาแต่ว่าการฟันดาบของเขาอ่ะมันไม่สามารถเหมือนเรียกเขาเรียกอะไรเรียกเอฟเฟกต์ออกมาได้อะ
เอาง่ายๆคือฟันแล้วไม่มีน้ำเหมือนที่ทันจิโร่ใช้
ฟันไม่มีเอฟเฟกต์อ่ะฟันไม่มีเอฟเฟกต์
ครับ
แต่เอาจริงๆอ่ะถ้าแบบใครแบบสามารถบรรลุได้ในระดับหนึ่งจะมีฟันแล้วมีเอฟเฟกต์ขึ้นมา
อ่า ครับ
แต่ว่ามันไม่ได้มีติดธาตุนะ
อืม
มันเป็นแค่รูปแบบเฉยๆว่า
อ่า
การตวัดดาบเหมือนน้ำอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อะไรประมาณนั้นต้องบอกว่าเทปนี้มี spoil นะแต่ว่าพยายามจะไม่
อ่า
spoil ถึงกับว่าลึกอะไรขนาดนั้น
ไม่ได้แบบมานั่งบอกว่าใครตายใครตุย
เออใช่
อ่า
มันจะมีปราณพิเศษอันหนึงแต่ผมจะไม่บอกว่าใครเป็นผู้ใช้แล้วกัน
อ่า
ก็นั่นแหละฮะเริ่มมาเลยที่ปราณวารี
ก็เราเจอก่อนเป็นปลาแรกๆในเรื่อง
เออ มันเป็นเขาบอกว่าปราณวารีเนี่ยเป็นปราณที่เขาเรียกเรียนรู้ง่าย
นะฮะ ครับ
เป็นปราณที่พวกมือใหม่สามารถ เขาเรียกอะไรมันง่ายต่อการเรียนรู้ของมือใหม่ละกัน
อืม
มันเลยทำให้ปราณวารีเนี่ยค่อนข้างที่จะ ถูกใช้ค่อนข้างเยอะ
อืม
มีคนใช้ค่อนข้างเยอะแต่กว่าจะขึ้นเป็นระดับ master ได้เนี่ย
อืม
ก็น้อย
เอาง่ายๆคือคิดเสียว่าคุณนึกถึงเกมแล้วกัน
เออ
สมมติคุณเรียน skill สายวารีสายน้ำเนี่ยมา
อืม อืม
เลเวลแรกๆมันก็จะมี skill แบบอ่ะเป็นฟันเป็นน้ำเป็นคลื่นแต่เวลหลังๆมันอาจจะเป็นเรียกเป็นแม่น้ำเป็นสึนามิอะไรมางั้นอะไรอย่างนี้
เออฟันเป็นมังกรมีกงล้ออะไรก็ว่ากันไป
อ่า ใช่ก็ส่วนคนส่วนใหญ่ก็คือใช้ได้แก่แบบประมาณเวลแรกๆอะไรประมาณนี้
เออ ใช่ครับมันเลยทำให้เรารู้ว่ากระบวนท่าต่างๆของปราณวารีเนี่ยค่อนข้างมีหลายกระบวนท่า
อ่า อืม ครับ
เออ
โผล่ในเรื่องเยอะมาก
ใช่ครับคือต้องบอกว่าคนที่เป็นเสาหลักปราณวารีอะมันจะมี
อืม
อุโรโกดากิก็คือคนที่เป็นอาจารย์ที่สอนทั้งกิยู
ครับ อืม
แล้วก็ทันจิโร่ด้วย
ครับ
รวมไปถึงซาบิโตะที่เป็นแบบเพื่อนของกิยูที่เขาไม่อยู่แล้ว
ที่ไม่อยู่แล้วที่ไปเห็นเป็นในเป็นผีอะ
เออ เออที่เราเห็นอ่ะใช่ครับนั่นแหละ
ตอนฝึกอะ ตอนสอบตอนฝึกอะไรนั่นอะ
ต้องบอกว่าปราณวารีเนี่ยโดยส่วนใหญ่คือมันก็จะมีความใกล้เคียงกับตัวของปราณเพลิงนะแต่ว่าของปราณวารีเนี่ยเขาจะมีหลายกระบวนท่าที่โผล่มาทั้งหมดนะ
อืม
มันจะมีทั้งแบบกระบวนท่าที่1ดาบผ่าวารีก็คือดาบแบบฟันธรรมดา
ครับ อืม อ่า
ติดเอฟเฟกต์
ครับ
ครับพอขึ้นระดับหน่อยหนึ่งก็จะเป็นแบบมีทำเป็นกังหันน้ำได้ด้วย
ก็ที่เห็นกระโดด
ไอ้ที่เป็นวงอ่ะฟุ๊บ
เออเป็นวง
แต่ว่าของทันจิโร่เนี่ยมันจะมีความพิเศษตอนที่ว่า โดยทั่วไปอ่ะเวลาฟันไปกันหันน้ำ
อืม
มันจะแบบตรงๆใช่ไหม
ครับ
ไอ้ทันจิโร่มันใช้กาอากาศแล้วมันเหวี่ยงแบบ
อืม
เบี้ยวได้อะเอียงอ่ะ
มันตีเออมันจะตีลังกาของมันอ่ะ
ใช่ครับนั่นแหละฮะมันก็จะมีแบบท่าแบบต่างๆพวกเขาเรียกอะไร
อืม
สายน้ำคลื่นปั่นป่วน
อ่า
ที่มันจะเป็นแบบไล่แบบยาวๆหน่อยฟันยาวๆอ่ะแต่ว่าเนี่ยของทันจิโร่ก็จะมีแบบมีตวัดโค้งด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ครับ
แต่ที่พิเศษที่สุดของกระบวนท่านี้ก็คือ กระบวนท่าที่11
อ่า
ที่กิยูใช้มาแว็บหนึ่ง
อืม
เป็นเขาเรียกเป็นท่าที่กิยูเป็นคนคิดค้น
อืม
เขาชื่อว่า ปราณวารีกระบวนท่าที่11
ครับ
ผิวน้ำนิ่งสงบ มันจะเป็นแบบเหมือนเวลาเขาอยู่นิ่งๆอ่ะเหมือนไม่ได้ตั้งรับอะไรเลยอ่ะ
อ่า มีหยดน้ำติ้ง
แล้วก็เรียกเอฟเฟกต์
อ่า
เหมือนผืนน้ำมาอันนี้มันเป็นท่าแบบเหมือนท่าตั้งรับ
อ่า ครับ
ท่าตั้งรับ
หลบการโจมตี
ใช่ฮะ
ตีเข้ามาบรุบ
ใช่ครับ
ก็ดูจอมยุทธนะ ผิวไหวดังสายน้ำ
เออ ใช่อะไรประมาณนั้นฮะก็นี่แหละครับปราณวารีโดยส่วนใหญ่ก็นั่นแหละครับมันจะมีแบบ
เออ
การใช้ค่อนข้างเยอะแต่ว่าพอทันจิโร่เนี่ยมัน
อืม
เหมือนว่า เขาเรียกว่าเปลี่ยนการหายใจแล้วกัน
อืม
มันเลยกลายเป็นฮิโนคามิคังกุระไป
ครับ
ทำให้ปราณวารีเนี่ย ไม่ค่อยได้ถูกใช้มาก
อืม
ใช้แค่ช่วงแรกๆหลายๆคนก็บอกว่าโอ้เขาอุตส่าห์สอนมามึงก็ไม่ใช้เลยนะแต่ว่ามันมีเหตุผลไงทันจิโร่มันจะมีจุดที่บอกว่าการใช้ปราณวารีมันจะมีการรูปแบบการหายใจอีกรูปแบบหนึ่ง
อืม <chuckles> อ่า อืม
มันเลยทำให้มันรู้สึกว่ามันหายใจไม่ค่อยออกหรือว่ามันมีแบบกระบวนท่าไม่ออกอ่ะ
อืม เหมือนเขาไม่ได้เกิดมาเพื่อสิ่งเนี้ยเหมือนเขาไม่ได้เกิดมาเหมาะกับปราณวารีอ่ะ
มันเลยทำให้ ใช่มันเลยทำให้เขาไม่ได้ใช้ปราณวารีอีกเลยตั้งแต่นั้นมา
เออ ครับ อืม
ครับประมาณนี้สำหรับปราณวารีรูปแบบ
อ่า
อันแรกนะฮะ
ครับ
ต่อมา
อ่า
ปราณอัสนี
ไม่ต้องมาสั่นนะฮะเออไม่ต้องต่อกันนะครับผมดักไว้ก่อน
ครับ หรือเรียกง่ายๆคือปราณสายฟ้า
ถูกต้อง
เป็นปราณที่จะบอกว่าเขาจะมีเสาหลักตรงนี้อยู่แล้วแต่ว่า
อืม
ปราณสายฟ้าเนี่ยจะหายไปค่อนข้างนานเพราะว่าเขาไม่ค่อยมีลูกศิษย์เท่าไหร่
ไม่ค่อยไม่ได้มีคนสืบทอด
ใช่ครับจนกระทั่งเซดิสึเนี่ยมันโผล่มา
นะฮะ ครับ
โดยที่แบบใช้เสื้อคลุมที่เป็นสีเหลืองซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของผู้ใช้ปราณสายฟ้า
อืม
อัศนีแต่ว่าเซอิสึเนี่ยจะมีข้อเสียตรงที่ว่ามันใช้ได้แค่หนึ่งกระบวนท่า
ต้องหลับก่อนด้วย
เออ ครับคือปราณอัศนีอ่ะนั่นแหละฮะมันเลยทำให้
อืม
การที่บอกว่าอะไรนะผู้สืบทอดอ่ะมันค่อนข้างน้อย
อืม
แต่ว่ามันจะมีอยู่สองคนที่ปรากฏออกมาที่เป็นผู้สืบทอดนะ
อ่ะ
ก็จะมีเซอิสึกับไคงาคุ
ครับ อืม
ที่เป็นศิษย์พี่ของเขาที่โผล่มาในตอน flashback ที่หน่อยของไอตัวเซอิสึ
อ่า
เราจะเห็นอยู่แวบๆเออนั่นฮะมีอยู่สองคนส่วนปูจิโกโร่อ่ะ
ครับ
เขาเป็น เสาอดีตเสาหลักละกันของปราณสายฟ้า
อืม
ซึ่ง ผู้ใช้ปราณอัศนีเวลาขึ้นเป็นเสาหลักเนี่ยเขาจะใช้ชื่อว่าเสาหลักคำรน
อ่า
เออ
ฟ้าคำรน
ใช่อะไรประมาณนี้ฮะ
ชื่อเหมือนนักมวยเลย
ใช่
ครับ
ครับนั่นแหละ
อืม
บอกว่ารูปแบบของปราณสายฟ้าจะเน้นในเรื่องของความไว
อ่ะก็ตามธรรมชาติของสายฟ้าเนาะ
ใช่ครับแต่ว่ารูปแบบต่างๆเนี่ยมันจะโผล่มาในช่วงหลังๆแล้วกัน
อืม ครับ
เพราะว่าเซอิสึใช้แค่ได้แค่หนึ่งกระบวนท่าแต่ว่ามันจะมีหลายทบที่เราเห็น
อืม มันเหมือนมันใช้รัวๆ
เออทบหนึ่งทบ
ก็คือพุ่งไปยิงทีหนึ่งแล้วมันก็
เออ
อ้าวไม่รู้จะทำไงต่อ
ใช่
อยู่เงี้ย
มันก็ชิ่งชิ่งหกชิ่งเจ็ดชิ่งแปดอะไรก็ว่าไปแต่หลังจากนั้นนะครับ
อ่า ครับ
ไคยาคุจะปรากฏตัวออกมาเขาจะมีการใช้รูปแบบของปราณสายฟ้า
อืม
ต่างๆที่แตกต่างจากเซอิสึ
อืม ครับ
มันจะมีทั้งแบบ สายฟ้าฟาด <coughs> สายฟ้าแลบในคิมหันฤดู
อืม
เป็นเขาเรียกอะไรฟาดดาบในระยะสั้นแต่ว่าแบบพริบตาเดียว
อ่า
เออแล้วก็จะมีพวกเขาเรียกท่า AOE แล้วกัน
อืมท่าหมู่
มีแบบเรียกไฟฟ้าลงมาจากด้านบนอะไรอย่างเงี้ยครับเออนั่นนะมันก็จะเป็นรูปแบบของ
อืม
ปราณอัศนีหรือปราณสายฟ้าที่ ยังไม่ค่อยเห็นมากเท่าไหร่
แต่ต้องบอกว่าแต่ละครั้งที่เซนิสึใช้ปราณเนี้ย โคตรเท่เลยอนิเมะทำ ปราณนี้ออกมาได้คือแบบโอ้โหคือแม่งฟ้ามันผ่าแบบ มันเปรี้ย
มันเหมือน The Flash อะ
เออมันเปรี้ยแบบออกมามันไม่ใช่เป็นฟ้าผ่าเปรี้ยงลงมามันเปรี้ยออกมามีประจุไฟฟ้าขึ้นรอบๆเออมันดูเท่
เออ แล้วเสียงเอฟเฟกต์เสียงเอฟเฟกต์มันดีมาก
อืม
แล้วก็เป็นไอแสงสีเหลืองอะนะเสียงคือต้องบอกว่ายูโฟอ่ะมันใช้แบบทั้งสีฟ้าคือสีฟ้าสีเหลืองสีขาวอะผสมผสมกันแล้วมันฟาดเปี้ยงเดียว
อ่า ใช่
เออมันเลยทำให้ดูเท่มากใช่ครับ
มันดูเท่ถูกต้องอืม
ก็ประมาณนี้ฮะสำหรับปราอัศนีผู้ใช้น้อยมากมีอยู่3คนในเรื่อง
ครับ อืมณ
เออ
ตอนนี้แล้วกัน
ใช่ครับ
ครับ
ต่อมาอันนี้ก็เป็นหนึ่งใน trio ตัวละครหลักของเรื่องแล้วกัน
เอาจริงนะตอนแรกอะนั่งอ่านไป มึงนับว่าเป็นปราณด้วยเหรอ
คือต้องบอกว่าปราณอันเนี้ย
อืม
มันเหมือนเป็นปราณที่ ไม่ค่อยเห็นมีคนใช้ และก็ไม่รู้ว่ามันอยู่ในสัดส่วนไหนนะ
อืม อืมเพราะเสาหลักก็ไม่มี
เออต้องบอกว่า ใช่ครับมันคือปราณสัตว์ป่าจากของอิโนสุเกะ
อืม ครับ
เออ
หนุ่มหน้าหวานหัวหมูป่า
อ่า ใช่ครับคือปราณสัตว์ป่าเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่า มันน่าจะเป็นกระบวนท่าที่ อิโนสุเกะน่ะมันไปเรียนเองมั้ง หรือเปล่านะเพราะว่าหลังจากที่อ่านมาเราจะไม่เห็นผู้ใช้ปราณสัตว์ป่าเลยสักคน
อืม อืม
แล้วก็ไม่รู้ว่าใครเป็นคนสอน ท่าให้กับตัวอิโนสุเกะด้วย
อืม
เออเพราะว่ามันจะมีแบบเวลาอิโนสุเกะไปสู้กับใครใช่ไหม
อืม
รูปแบบของการฟันดาบของอิโนสุเกะมันจะดูแบบสเปะสปะ
อ่า
มันเหมือนคนใช้ดาบไม่เป็นอ่ะ
อืม
เออ
ก็
นะ
feel แบบสัญชาตญาณอะสัญชาตญาณสัตว์ป่า
เออสัญชาตญาณสัตว์ป่าฮะ
เออเพราะไอ้ตัวนี้แบบ
เออ
image เขาจะ feel เหมือนแบบคนที่มันโตมาแบบเมาคีทาซานอะ
อืม
ทรงๆนั้นอยู่แล้วอืม
เออรูปแบบของกระบวนเขาเรียกปราณสัตว์ป่ามันจะเป็นคล้ายๆ ต้องบอกคล้ายๆกับเหมือนกับลมแต่ว่าด้วยความพิเศษของเขาคือดาบของเขาอ่ะมันจะเป็นเหมือนใบเลื่อย
ครับ อ่า ครับ
เออมันทำให้แบบมีการเชือดเฉือนได้
อืม
แล้วก็ มันจะมีเป็นพวกท่าต่างๆเนี่ยมันจะเข้าไปรวมกับตัวเทคนิคพิเศษของตัวอิโนสุเกะด้วยก็คือ
ครับ
การดัดกระดูกหรือว่าทำให้ตัวอ่อนเนี่ย
อืม
มันจะผสมผสานกับตัวของปราณสัตว์ป่า
อืม
ได้เป็นอย่างดีแล้วกันฮะมันเลยทำให้ปราณสัตว์ป่าเนี่ย
อืม
ต้องว่าเป็นเอกสิทธิ์เฉพาะของ
อินโนสุเกะ
อิโนสุเกะเลย ครับมันเลยทำให้ไม่มีใครโผล่มาใช้ปราณสัตว์ป่าเลย
ครับเออก็นั่นแหละผมเลยถามว่าตกลงมันเป็นปราณด้วยเหรอวะตอนแรก
เออ
อ่านแล้วก็งงแล้วก็ลืมไปหมดแล้ว
ใช่ครับ
อ่ะ
อ่า
ปราณต่อไปนะฮะก็แน่นอนเราเห็นใน The Movie ไปแล้ว
อืม
ปราณเพลิง
ปราณเพลิงหรือปราณไฟแต่ต้องบอกว่าใช้คำว่าเพลิงดีกว่าเพราะว่า
ไฟ ครับ อืม
ปราณตะวันที่แบบ มันจะมีความคล้ายกับตัวของปราณเพลิงแล้วกันแต่ว่าเขาก็
ครับ
จัดสับเซตแยกออกไปอีกทีหนึ่ง
ครับ
สำหรับปราณเพลิงของเคียวจูโร่ครับเป็นผู้ใช้
อ่า
โผล่มาคือเป็นเสาหลักเลยเสาหลักไฟเลยคนเดียวเลย
ก็เสาหลักไฟ อืม ครับ
ในเรื่องนี้จะไม่ค่อยเห็นใครใช้ที่เป็นปราณเพลิงอีกแล้ว
แล้วเราก็ได้เห็นแค่นั้นแหละส่วนใหญ่
ใช่ครับโดยส่วนใหญ่ปราณเพลิงมันจะมีในเรื่องของพละกำลังค่อนข้างสูง
เห็นแค่ใน The Movie อืม ครับ
รวมไปถึงรูปแบบใจคล้ายของตัวปราณวารีคือมีท่ากงล้อเหมือนกันแต่เป็นกงล้อเพลิง
อืม อืม ครับ
กงล้อเพลิงแล้วก็มีเรื่องของท่าไม่ตายที่เขาเหมือนเขามาใช้ด้วย
อืม
ชื่อว่ากระบวนท่าที่9ไฟชำระ
อ่า
ที่ไว้ใช้อัดกับตัวอากาศะ
อ่าปีศาจขายตรง
เออนะ ใช่ครับคือรูปแบบของจุดเด่นของไฟเนี่ย
อ่า
ต้องบอกว่ามันจะมีความคล้ายกับปราณตะวันของทันจิโร่มาก
อืม
มันเลยทำให้มีความรู้สึกว่า เคียวจูโร่เนี่ย สามารถเป็นคนสอนวิธีการใช้ปราณตะวันได้
ลูกพี่
ใช่ครับ
เออแต่ลูกพี่ก็มีโดนัทไปก่อน
เออนั่นแหละฮะ ใช่ฮะ
อ่านะฮะ
ผมว่า สาเหตุที่เคียวจูโร่เสียไปก่อนหน้าเนี่ยเพราะว่า ถ้าเคียวจูโร่ยังอยู่นะ
อืม
ไอ้พวกอสูรข้างขึ้นอ่ะตัวอื่นอ่ะน่าจะยาก เพราะว่าเคียวจูโร่คือเป็นใช้ท่าไฟใช่ไหม
อืม ครับ
พวกอสูรแม่งแพ้ไฟด้วยไง
อ่า
เออเขาเลยชิงตายไปก่อน
เออเขาก็เลย nerf ตัดบทไปก่อน
ใช่ค่ะเออรูปแบบของกระบวนท่าไฟจะสุด
อืม แต่ว่าไอ ปราณสายนี้ก็มีอาจารย์มีผู้สืบทอดนะอย่างที่เราเห็น flashback ก็คือทางครอบครัวของเคียวจูโร่เขาเออมีพ่อมีน้อง
ใช่ครับ ใช่ฮะตระกูลเขาจะเป็นคนใช้
ใช่
ครับนั่นแหละฮะ
ครับ